วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผมและนี่คือรีวิว ไอ ดี ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ Miss นะฮะ MIS ฮะ วันนี้เนี่ยหลังจากดู ไอ ดี ที่ยังดาวไม่ครบมาหลาย ไอ ดี ละ ก็เปลี่ยนอารมณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าที่เข้าใจน่าจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง สามสิบหก ดาวนะครับ ว่างขนาดไหนปล่อยเรซินเต็มได้เลยนะครับ <laughs> ผมไม่ไม่เห็นภาพเรซินเต็มแบบนี้นานแล้ว ไอ ดี ผมเองนี่ผมแบบเป็นพวกบ้า บ้าประสิทธิภาพอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยชอบปล่อยเต็มแบบนี้เท่าไหร่นะ โอเคมาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาคอนเทนต์ดูใน ไอ ดี นี้ว่าว่าเราจะได้เห็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์บ้าง ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Genshin Impact Content ในช่วงนี้นะฮะและไปพบกับผู้สนับสนุนของเรากันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท ริชแมนช็อป ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอ่อตัวละครโว้ตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโห โอ้ตัวเยอะตัวเยอะเอาหนักเอาหนักไหนดูอาวุธสิโอ้อาวุธไม่ได้ทองอร่ามขนาดนั้นนะครับ ทำไม line up อาวุธมันคล้ายๆกับ ไอ ดี หนึ่งที่เพิ่งรีวิวไปก่อนนั้นนี้ปะที่มีอาวุธสองชิ้นนี้ติดกันอะ raiden นะกับยาเอะนะมีอาวุธประจำตัวนะ มีโฮมาอยู่ มีโฮมาอยู่ที่ Yun Jin นะฮะส่วน Skyward Spy อยู่ที่ฮูเต่านะสลับอาวุธกันหรือเปล่านะอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่าสลับอาวุธกันหรือเปล่านะ แล้วก็มี Skyward Harp อยู่ที่ซาระด้วยนะครับผม โอเคก็อาวุธห้าดาวไม่ไม่ได้เยอะเท่าที่คิดนะเห็นตัวละครนี่คิดว่าจะทองอร่ามแล้ว อ่ะงั้นขอดูวิธีการปั้นแต่ละตัวหน่อย เป็นยาเอะอาวุธประจำตัวนะยาเอะเซต Emblem นะโอ้โหมาถึงตัวแรกก็อินดี้แล้วนะ เป็นยาเอะสาย burst นะฮะที่ตอนนี้ทุกคนรู้กันว่า burst ยาเอะไม่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่กับ damage นะแล้วก็ยิ่งเป็นอาวุธประจำตัวด้วยเนี่ยก็ยิ่งน่าจะเล่นสายเป็น Elemental มากกว่านะ ดูเหมือนเจ้าของ ไอ ดี จะอินดี้พอสมควรแต่ก็แรงนะ อี อาร์ ก็ก็พอใช้ได้เลยนะหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ crit rate ห้าหก crit damage หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคือคงจะเน้นแบบผ่าเอาสะใจอะนะ คุโจซาระนะครับคือประเด็นประเด็นคือแบบผ่านดาวเต็มแล้วมันทำอะไรก็ได้อะคือมันมันไม่ต้องปั้นให้แรงกว่านี้แล้วเนี่ยหรอไหมเพราะว่ามันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ไปเคลียร์แล้วอะ เออจะว่าไป อนาคตถ้ามีคอนเทนต์ที่ยากกว่าอบิสชั้นสิบสองออกมามันจะเป็นแบบไหน น่าสนใจนะ ถ้ามันคงไม่ใช่อบิสชั้นสิบสาม สิบสี่มันคงจะน่าเบื่อไปหน่อยปะอาจจะแบบเป็นแบบคอนเทนต์เขาวงกตอะไรอย่างนี้ แต่เขาวงกตช่วงนี้ก็มีเห็นมีคนผลิตดันอยู่นี่ใช่ไหมเออใครที่แบบใครที่สร้างดันเขาวงกตที่คิดว่ายากๆอ่ะเอาเอามาบอกได้นะเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ไปเล่นนะแบบเปิดเปิดคลิปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ซาระเวลเก้าสิบนะครับ ซาระปั้นเต็มอ่ะ ซาระปั้นเต็มต้องว่างขนาดไหนอ่ะโอ้โห ซาระเต็มมากเลยอ่ะ โหยอัพ talent อันนี้แบบเวลเยอะด้วยอ่ะ มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ เบนเน็ตนะโอ้โหเห็นเห็นไอดีแล้วเริ่มหมั่นไส้ละต้องถ้าถ้ากดนี่คือจะจะโกรธไหมแบบแกล้ง <laughs> แกล้งเปิดเบนเน็ต ซี หก ให้อะไรอย่างงี้ เฮ้ยแต่แต่โอ้โห skill เบนเน็ตยังอัพไม่ได้โอ้เบนเน็ตยังแปดสิบอยู่เลยเนี่ยโอ้ ซูโครสนะครับผมสี่ลมโอเค zhongli zhongli ถือ deathmatch ที่ที่อัพเวลไม่เต็มด้วยนะครับ เออ เหมือนน่าจะมีการสลับของกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเซียวนะเป็นเซียวตัวเปล่านะเป็นเซียวที่ถูกลืมนะครับ
花と酒を手に景色。
โหอย่างเศร้าดูเหมือนไอดีนี้จะไม่ค่อยอวยเซียวเท่าไหร่ การอยู่ถือฟาวเนียสเนี่ยนะ เอาแล้วทำไมเอา Prototype Crescent ไปอยู่ที่โกโลวะเนี่ยนี่คือสลับของให้ผมงงวะเนี่ยนี่นี่คือเจ้าของ ไอ ดี ก่อนเอา ไอ ดี มาให้ผมนี่ไปสลับเล่นมาใช่ไหมให้มันเป็น puzzle อะไรอย่างงี้ จะได้มีความท้าทาย ไหนดูสิ โกโร่ เนี่ยโอ้โหนี่สลับเล่นแล้วนี่ไม่ใช่แล้วถือของเนี่ย <laughs> อ๋อหรืออาจจะเล่น Ganyu support ก็ได้นะ เฮ้ย Ganyu support จริงด้วยโอ้โห Ganyu ถือฟาวเนียจะได้ rebirth ไวๆนะแล้วใส่เซต emblem ฮะ โอ้แต่อัพ talent นี้ไม่เต็ม ฮะ Ganyu support Energy Recharge สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้โห Cryo damage ด้วย ฉันเคลียร์หมดแล้วทำอะไรก็ได้โอ้โหแต่มันอะไรก็ได้เกินไปไหมโอ้โห นี่นี่เล่นจริงไหมเนี่ยนี่นี่นี่คือใช้เล่นจริงได้ไหมเนี่ยอยากรู้ มันต้องแบบขนาดนี้เลยไหม Ganyu support เนี่ยเอาจริงผมคิดว่านะอันนี้ผมคิดว่านะต่อให้เล่น Ganyu support อะ ใส่เซต artifact น้ำแข็งน่าจะแรงกว่านะน่าจะแรงกว่า เออแล้วแบบใส่เซต artifact น้ำแข็งแล้วเป็นธนู Energy Recharge ก็ได้แล้วเป็นหมวก crit damage แล้วมันก็จะได้ crit rate เติมขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย อายากะนะครับผมดาบดำใส่เซตสีน้ำแข็งโหอายากะมี artifact สี่ดาวอยู่เลย Raiden นะครับผม Engulfing คือผมว่านะไอดีเนี่ย Raiden แบกแน่ๆที่แบบเนี่ย Raiden ซี สาม นะเหมือนไอดีผมเลย คือที่ผ่าน Abyss ได้เนี่ยคือ Raiden แน่ๆคือโอ้โห stat ใช้ได้นะ crit rate น้อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรมัน Energy ล้นมากกับไอ crit damage ล้นมาก คือตัวละครที่มีใน ไอ ดี แล้วทำให้การผ่าน Abyss ง่ายขึ้นเยอะมากแล้วแบบแทบจะทุก ไอ ดี ที่ผ่าน Abyss ดาวครบมีทุก ไอ ดี คือ raiden shogun นะบอกเลย คือ Abyss รอบนี้เนี่ยเอาจริงอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมี Raiden ขนาดนั้น แต่มันก็อวยธาตุสายฟ้าอยู่ดีอ่ะคือไม่รู้ตัวผมว่าตัวละครตัวนี้แบบ ถ้าให้แบบระดับความแบกอ่ะ ผมว่าน่าจะสูงที่สุดในเกมเลยมั้ง เพราะว่าคือ feeling มันแบบมันจัดลงตี้ได้ยืดหยุ่นมาก มันแบบเป็นตี้แบบ เป็นตี้กับตัวสี่ดาวอ่ะ เป็นตี้กับสี่ดาวที่แบบ
ベニー冒険団出発。
ที่ไม่ต้องเป็น national ก็ได้อ่ะ เป็นแบบอะไรเซียงหลิงซูโคสเบนเน็ตก็ได้ เป็น เป็นฟิชเชลเบนเน็ต เป็นบาบาร่าฟิชเชลซูโคสเป็นจัดได้ทุกตี้เลยอ่ะ Abyss ช่วงเนี้ย Raiden เนี่ย คืออย่างอายากาศเนี่ยเก่งมากก็จริงแต่ว่ามันจำกัดว่าต้องจัดตี้น้ำแข็งให้ไง
刀は。
แต่ Raiden นี่คือแบบไปได้หมดแบบสุดจัด อ่าต่อเคอร์ฉิงนะ เคอร์ฉิงทันเดอร์ซูเตอร์อะไรเงี้ยของ ไอ ดี คนรวยเท่านั้นที่จะเห็นที่จะเห็นเซตนี้นะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นเงิน โอ้โหสิบล้านโมราผมขอแบ่งมาสักเก้าล้านได้ไหมเนี่ย โอ้โหสิบล้านโมรานะฮะ ฮูเต๋า <laughs> ฮูเต๋าที่โดน Yun Jin แย่งหอกไปแต่โอ้ย artifact ก็เต็มอยู่นะ โอ้โหแต่ถ้าแต่ถ้าเอาโฮมามาใส่ crit damage จะล้นหนักกว่านี้อีก
ヒルチャールのお兄さんが 病気になった。
ประมาณห้าสิบสองร้อยเลย
ヒルチャールのお兄さんが看病。
ไหนดู Yun Jin ซิอยากรู้ Yun Jin ถือโฮมานะใส่เซตฮัก ซี ห้า ด้วยนะ ว้าวสิบสาม สิบสามเลยเหรอ เฮ้ยทำไมทำไมเจ้าของไอดีนี่เขาอวย Yun Jin เดี๋ยวนะ หุยอัพ talent แบบลงมงกุฎสองอันเลยอ่ะอย่างอวยอ่ะ crit rate ห้าสิบ crit damage ร้อยเก้าสองเดี๋ยวนะ ใส่หมวก crit rate ไปเนี่ย โอ้โห หมวก crit rate ถ้วย damage ดินด้วย โอ้ว่ะ เพื่ออะไรเนี่ย เพื่อเพื่อ skill นี้เหรอ Yun Jin สายสายกด E เนี่ยนะ มันมันมันจะแรงขนาดนั้นเลยไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าผมต้องลองไปกดดูสักทีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองไปกดดูสักทีหนึ่งผมอยากรู้ว่ามันจะเท่าไหร่ดีอ่ะอ่ะเดาสิไหนนะอ่ะผมจะลองเดาดูนะ เออ Yun Jin ตัวของผมเนี่ย กดทีนึงก็แค่ได้สักสี่ห้าพันเอง Yun Jin Yun Jin ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะ def พันเจ็ดมี damage ดินเพิ่มมา น่าจะหมื่นต้นๆปะถ้าถ้าติดคีนะผมว่าน่าจะประมาณอยู่หมื่นต้นๆนะเดานะแบบหมื่นสองอะเดาว่าหมื่นสองแล้วกัน ถ้าติดคลีนะ ถ้าไม่ติดคีน่าจะเท่าไหร่อ่ะ ถ้าหมื่นสองติดคีไม่ติดคีก็จะอยู่ที่ เอ่อสี่พันเอ้ยไม่ได้งั้นต้องแรงกว่านั้นเออ ห้าพันคูณสาม โหประมาณหมื่นหกหมื่นหกเลยเหรอ อาจจะประมาณหมื่นหกเลยนะเท่าเท่าที่แบบจินจินตนาการจินตนาการตัวเลขนะ ดีนะไม่ได้ปั้นซินหยันถ้าปั้นซินหยันด้วยแปลว่าแบบที่สุดของที่สุด รวยไม่พอต้องด้วยนะครับ ต้องต้องอวยด้วยรวยไม่พอต้องอวยด้วยถึงจะปั้นนะครับผม ทางนี้อัลเบโดนะครับก็เต็มเต็มนะฮะ เวนติ โอเคหลังๆนี่เหมือน artifact เริ่มแหว่งแล้ว <laughs> กลุ่มกลุ่มหลังๆเนี่ยดูดิดูยูล่าดิโอยูล่าไม่มีของเล่นแล้วเนี่ยอย่างเศร้านะแต่ผมเข้าใจนะยูล่าไอดีผมผมก็ไม่ได้แตะเลยแบบ คือผมว่ายูล่าเนี่ยถ้าคนไม่ชอบสไตล์การเล่นของเธอจริงๆอ่ะก็จะเล่นได้ไม่นานนะคือแบบโอ้โหกว่าจะมานั่ง set up แล้วต้องกดเป๊ะด้วยนะต้องแบบ burst แล้ว E แล้วก็ฟันแล้ว E อะไรอย่างเงี้ยคือลำดับมันแบบต้องเป๊ะมากแล้วก็ปรากฏมอนลอยหนีไปละไม่โดนระเบิด โคโคมินะครับโคโคมิก็ artifact ใช้ได้อยู่ ทาทาเกลียนะผู้ถูกลืมนะหลังๆเนี่ยคอนเทนต์ไม่มีทาทาเกลียเลยนะครับแล้วดูแบบ ดูจางๆไปเพราะว่า เอาจริงนะซิงชิวอ่ะ น่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำอ่ะผมคิดว่านะในแบบเรื่องอรรถประโยชน์ต่างๆแล้วก็ แบบหลายๆเรื่องอ่ะเออทาทาเกียเอาไปเล่นตี้ เอาไปเล่นตี้สายฟ้าก็ดูไม่ได้ดีเท่าเล่นละเหยอะไรเงี้ยนะ ผมว่าเออว่าเป็นไปได้ว่าที่ทาทาเกียดูหายๆอาจจะเป็นเพราะโคโคมิส่วนหนึ่งนะ ใช่ไหมเพราะโคโคมิมันเป็นตัว drive ให้ตี้สายฟ้าได้ แล้วก็เป็นตัวน้ำฮิว เป็นไปได้นะผมว่าเป็นไปได้นะมีโยมิยะด้วยไอดีนี้ โยมิยะถือรัสแต่โยมิยะ stat กลางๆนะ เซียงหลิงเซียงหลิงไม่ได้ปั้นเลยเซียงหลิงตัวเปล่าเลย ไม่มีหอกตกปลา oh no oh no ไอดีนี้ผ่านอบิสแบบไม่ต้องตกปลาเป็นไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะพอดูไปดูมาผมเริ่มสงสัยแล้วว่าใช้ตี้ไหนผ่านหรือแบบ หรือมันผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย ใช่ไหมมันดูแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะเนี่ยก็เริ่มหมดละ เดี๋ยวนะเขาใช้ตี้ไหนผ่านวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแอบส่องสักหน่อยว่าใช้ตี้ไหนผ่าน เพราะว่าเอาจริงพอมาดูเอาจริงอะที่ปั้นเต็มๆเนี่ย มี raiden ตัวเดียวนะ ที่แบบแบกๆหน่อยอะ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยก็ อย่างอายากะเงี้ยมันก็มันก็เป็นดาบดาบสี่ดาวอะ แล้วก็เป็น Yun Jin สายเคาน์เตอร์แล้วก็ยาเอะซึ่งซึ่งยาเอะน่าจะเพิ่งมาแล้วก็อาจจะแบกอยู่ตี้เดียวกับ raiden ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอดีนี้เนี่ยน่าจะเล่นแบบ raiden ฝั่งหนึ่งแล้วก็ แล้วก็อะไรเอ่ยอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นตี้ national ที่ไม่ต้องใช้ raiden เดี๋ยวไปส่องกันดูดีกว่าส่องได้ไหม
わらわに
ไปส่องดูดีกว่าว่าอบิสรอบก่อนๆเขาใช้อะไรเล่น ไหนดูซิว่ายังไง ไอ ดี นี้ ดูตรงไหนดูตรงนี้ โอ้โหสามสิบหกดาวมามานานมากแล้ว โอ้ นี่ไงใช้อายากะเซียงหลิงการยูนะช่วงแรกๆนะ เป็นแบบได้ห้าดาว tier นี้มาก็เคลียร์ได้หมดแล้วนะ แล้วก็เคลียร์ได้ถึง Abyss ปัจจุบันเลย เป็นอายากะนะ เป็นอายากะ the แบกนะ กับการยูไอดีนี้นะ แปลว่าอะไร แปลว่าอายากะที่แบบใช้ดาบเนี่ย คือแบก Abyss ได้เลยนะ แล้วก็เป็นแบบหัว crit damage ที่เป็นหัวสี่ดาวด้วยนะ เป็นหลักฐานว่าเราไม่ต้องฟาร์ม artifact ห้าดาว ทั้งตัวก็สามารถเคลียร์ Abyss ดาวหมดได้นะ ถ้าเราแบบจัดทีมที่สอดคล้องกัน แล้วก็ประยุกต์ ไม่ใช่ประยุกต์สิ ก็คือใช้ของได้ดีอ่ะ เนี่ย artifact สี่ดาว Ganyu เซต emblem เนี่ย ก็สามารถเคลียร์หมดได้นะครับ แล้วก็เคลียร์หมดได้มานานแล้วด้วยนะอืมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมนะฮะ อ่ะโอเค หายสงสัยไปเรื่องนึง ทีนี้เรื่องต่อไปนะครับที่สงสัยใน ไอ ดี นี้นะครับแน่นอนนะครับก็คือ เออ Yun Jin นะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่า Yun Jin กด E เนี่ย เอ่อ cri เท่าไหร่ไม่ cri เท่าไหร่นะครับ เราจะมา test กันนะครับ เราจะมา test กับกีกี้ตัวนี้นะครับคนเห็นตัวที่ถือคบเพลิงอยู่ข้างหน้านี่ไหมเฮ้ย อย่าพึ่ง ขอเปลี่ยนตัวก่อนเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้กำลังจะเปลี่ยนตัว ยัง ยังอีก ยังอีก อยู่ตรงนั้นแหละ เปลี่ยนตัวก่อน โห นี่ว่ายืนห่างแล้วนะ <laughs> อ่ามามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะผมขอเป็น Yun Jin ตัวเปล่าๆเลยแบบแบบไม่มีสันพ้องใดๆทั้งสิ้นนะ
あなたからのお招き、
เอาให้มันแบบคนละธาตุไป
断るはずもありません。
อย่างนี้อ่ะ
満天の星は。
แล้วก็จะไม่ buff ไม่ buff ใดๆทั้งสิ้น เช่นกันนะครับ แต่เราจะกดพยายามกดให้ติดติดเคาน์เตอร์นะ ให้มันแบบแรงสุดอะว่าดูซิเท่าไหร่ คือเท่าที่คาดคะเนอะผมว่าไม่ cri น่าจะประมาณสักห้าหกพัน ถ้า cri น่าจะประมาณสักหมื่นหกอะไรเงี้ยนะ ก็มาลองดู อ่ะทีเงี้ยไม่หันมาเอามาดิ อ่ะมา
旗よ、ここに槍よ。
เฮ้ย ไม่ cri หกพันจริงด้วย <laughs> หกพันสี่เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ cri เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องต้องให้ลองแบบ cri
飛雲機。
หมื่นเก้าว้าว โอ้ใช้ได้เนี่ย โอ้ใกล้เคียงนะหมื่นหกใกล้เคียงปะ
旗よ、ここに。
เดี๋ยวนะเมื่อกี้สองหมื่นเจ็ดเฮ้ยเมื่อกี้สองหมื่นเจ็ดเลยเหรอ อ๋อแต่แต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันได้ stack artifact ขนาดไหนวะไม่ชัวร์ คือคือที่ตอนแรกมันประมาณ หมื่นเก้าพัน เพราะว่า เพราะว่ามันอาจจะได้ stack เพิ่มจากไอ artifact ตอนที่เราทำ damage หินไปไง แต่ประเด็นคือประเด็นคือ Yun Jin สายเนี่ย มันจะแรงสุดก็แค่ตอนเพิ่งสลับออกมา เพราะว่ามันต้องเก็บ stack อันเนี้ยให้เต็มก่อน ให้สี่ stack ก่อน เพราะว่าเวลาเราออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ damage แบบทีๆอ่ะ stack มันจะเสียไป ซึ่ง Yun Jin อ่ะมันเสีย stack แน่ๆ อย่างเมื่อกี้ผมเดินเล่นไปมาน่าจะเสีย stack พอสมควรอ่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ขึ้นหลักสองหมื่นกว่าได้นี่ก็ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ แบบเอาเรื่องอยู่นะ เออ โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ก็จบไปสำหรับรีวิว ไอ ดี ของคุณมิสนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่า stack มันน้อยลงเห็นไหมถ้าเราเอา Yun Jin มาเดินเล่นเนี่ย stack มันจะน้อยลงแล้วก็ E มันจะเบาลงนะ แต่ขนาดเมื่อกี้น่าจะเดินมาสักพักแล้วนะ เพราะว่าเรายืนรอเคาน์เตอร์อย่างนั้นสองหมื่นกว่านะ แปลว่ามันมันอาจจะแรงกว่านั้นได้นะ แต่ว่ามันแค่ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องสลับตัวออกแล้วรอประมาณสักแบบสิบวิอะแล้วก็ต้องไปเจอมอนด้วย แล้วก็สลับมาปุ๊บแล้วเคาน์เตอร์ทันทีแล้วต้องติด cri ด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะลองปั้น Yun Jin สายเคาน์เตอร์ตาม ไอ ดี นี้เนี่ย ก็ลองได้นะ ก็ใส่แบบ def defense เปอร์เซ็นต์เออ damage หิน แล้วก็ cri rate นะ แล้วก็เอาหอกแบบเนี่ยเอาโฮมาให้ใส่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันบวก cri damage เยอะก็ได้เช่นกันนะครับ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ เป็นเขาเรียกอะไรงานอดิเรกคนคนว่างนะครับผม ไหนขอดูการน้ำชาคนว่างหน่อยสิ <laughs> อยากแอบอยากแอบดูก่อนก่อนออกจาก ไอ ดี ว่างขนาดนี้การน้ำชาต้องสวยมากแน่ๆ อ้าว ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลย การน้ำชาไม่มีอะไรเลย โอ้โห เป็นการน้ำชาสายแบบสายอัดเฟอร์นิเจอร์นี่หว่า สายเดียวกับผมเลย <laughs> การการน้ำชาลาก่อนก็ประมาณนี้แหละนะเรียกสายอัดเฟอร์นิเจอร์นะ ไม่เน้นสวยงามเน้นการใช้งานนะ โอเคอ่ะ อีกทีหนึ่งนะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ ก็หวังว่าจะได้อะไรกันไปไม่รู้นะ วันนี้ผมเอาเอาบันเทิงอย่างเดียวนะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไอ ดี หน้านะครับ จะมีอะไรมาให้ดูกันต่อก็ฝากติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
運命には逆らいません。
ปุ้ม